โอเคครับ อ่ะ ต้องมาพูดถึงการมาร่วมงานวันนี้หน่อยครับ
ครับผมก็ ตื่นเต้นครับที่ได้มาร่วมงานอีกรอบหนึ่งแล้วก็ แบบพวกเราไม่ได้ร้องเพลงกันมานานแล้วด้วยแบบไม่ได้ออกอีเวนท์ที่ต้องร้องเพลงมานานแล้วก็ตื่นเต้นครับตอนที่ขึ้นมาบนเวทียังขาสั่นอยู่เลยตอนแรก
ครับ ใช่ครับขาสั่นมือสั่นไปหมดเลย
ครับก็ตื่นเต้นครับสำหรับงาน
ก็มีกิจกรรมกับแฟนๆด้วย
อ่าใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างชอบไหม
โอ้ชอบครับชอบมากๆเลยเพราะว่าได้เล่นกับแฟนๆแล้วก็แบบได้ ใกล้ชิดกับแฟนๆ
ใช่แล้วได้แจกของด้วย ได้แจกของแล้วก็รู้สึกว่าแบบ สนุกดีครับแล้วก็ได้เล่นเกมกับพี่ๆหลายๆคนด้วยก็สนุกมากเลย
ชอบครับเพราะว่าแพ้ตลอดเลย
เออแพ้ตลอดเลยพี่โทอะ
ชอบมาก
ชอบแพ้อยู่แล้วใช่ป่ะชอบแพ้อยู่แล้ว
ๆใช่ครับยอมยอมวันนี้อ่อนให้
ปิดตาข้างหนึ่งแล้วเปล่า
เออ
ไม่วันนี้ไม่ผิดวันนี้ไม่ผิด
แปลว่าอะไรยังไม่รู้
อ่ะและที่หลายๆคนชมว่าเราแบบว่าใส่ยีนเท่กันแล้วก็แบบว่าสวยกันมากๆเลยเออเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยก็ดีใจครับที่แบบได้รับคำชมมาก็ สามารถ จ้างไปออกอีเวนต์ได้ต่อนะครับ
ครับฝากเลยครับ
แล้วอย่างเราอะค่ะชอบแบบใส่ยีนอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อ คือปกติส่วนตัวก็จะชอบใส่กางเกงยีนอยู่แล้วครับเพราะแบบมันแต่งตัวง่ายดีคือแบบใส่กับอะไรก็ได้คือแบบใส่กับเสื้อยืดตัวเดียวก็ได้แต่ว่าแบบถ้ามีเสื้อแจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่งก็โอเครองเท้าก็ถ้าสมมติแบบออกไปตลาดงี้ก็ใส่แค่รองเท้าแตะก็ได้ถ้าแบบสมมติต้องไปที่ที่แบบจริงจังหน่อยแล้วก็ใส่แบบ sneaker พี่โทก็ใส่รองเท้าบูทมาเหมือนกันวันนี้ก็มันแต่งตัวได้หลากหลายดีครับสำหรับกางเกงยีนแต่เสื้อยีนก็ใส่แบบ
ใส่ ใส่บูทครับ
ถ้าสมมติแบบไปห้างบางครั้งถ้าแบบ
ถ้าหนาว
ใช่ถ้าหนาวแล้วแบบบางครั้งเราก็ใส่แค่กางเกงยีนเสื้อยืดอยู่ไง
ใช่
สมมติจะไปปุ๊บก็อ่ะหยิบมาใส่ชั้นหนึ่งก็โอเคก็
โอ้นี่คือ
เพิ่ม layer อีกชั้นหนึ่งครับ
คิดไว้แล้วทุกอย่าง พี่โทล่ะคะ
ครับสำหรับผมนะครับก็จะชอบใส่กางเกงยีนเป็นพิเศษครับเพราะว่ากางเกงยีนนั้นแบบสามารถใส่กับเสื้ออะไรก็ได้เลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตเสื้อทีเชิ้ตเสื้ออะไรพวกนี้ครับแบบแล้วก็ใส่ได้หลายสีเลยครับรู้สึกว่า mix and match ได้ง่ายครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือกางเกงยีนมันทนทาน
อ่าใช่
คือเราไม่ต้องซักแบบทุกวันก็ได้
ว่าแล้วกินอะไรโตโต
เอ อเราเก็บไว้นานแค่ไหนคะกว่าจะซักทีนึง
ครับก็จนกว่าจะเหม็นครับ
โอ้โห
<laughs> เราเล่นครับเราเล่น
จนกว่าจะมีอะไรหกใส่กางเกง
ไม่คงใส่กางเกงก็ใส่
ผมก็อาจจะไม่ใส่อาจจะไม่ซัก
ก็ใส่
อ่ะแล้วก้องว่าพี่โทเขาใส่ยีนและเท่แค่ไหน
เราเล่น
ก็เท่ครับใส่ยีน นะ
เต็ม10ให้เท่าไหร่ดีคะความเท่ของพ่อหนุ่ม
ให้ 11 แล้วกัน
โอ้โห
11 เต็ม 10
11เต็มร้อย
อ่ะแล้วสำหรับน้องก้องล่ะพี่โท
อ๋อครับให้เอออืม
เออ
อืม อืมรอแล้ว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  ให้10ครับให้10
แล้วตัวพี่โทเป็นยังไงสำหรับแบบยีลุคของตัวเองวันนี้
ครับก็รู้สึกว่าเป็นวันนี้มาในแนวแบบ ครึมๆหน่อยครับเป็น
มากับฝนเลยอย่างงี้วันนี้
มากับฝน
คึมคึมเหรอ
มากับฝนครับใช่วันนี้ครึมๆครับ
คึมคึมคึม
เฮ้ยเอ้ยครึมๆใช่ครับ
คึม
ฮะคึมขึมว่าอะไร
คึมคึมนี่คือเมฆฝนเนาะเออ
ครับก็เป็น feel ครึมๆครับวันนี้แบบมาแบบในสีธีมมืดๆหน่อยครับ
อ่า
แล้วอย่างของกล้องอะของกล้องเรียกว่าสไตล์อะไร
อันนี้มาขึมๆของผมมาขำๆล้อเล่น คือแบบ คือส่วนตัวก้องชอบสีซีดอยู่แล้วแบบกางเกงกับเสื้อสีซีดก็แบบ รู้สึกว่ามันเข้ากับเราดีสำหรับสีนี้ก็ชอบครับก็ดีใจที่ ได้มาร่วมงานเราได้ชุดสีนี้ด้วยก็ดีใจมากๆครับ
อันนี้เราไม่ได้แย่งกันใช่ไหมว่าแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวน้องกล้องจะเอาสีซีดพี่โทจะเอาสีเข้มก็คือ
ก็ ไม่ได้แย่งกันนะก็มาถึงก็แบบ
เหมาะกับของเราอยู่
หยิบเลย
หยิบ
แล้ว
ใช่ครับ
เลยครับ
แต่ถ้าสลับกันใส่ก็คือได้ใช่ไหม
ก็ต้องลองดู
น่าจะได้นะครับ
ลองเลยไหม
ฮะ
เออ
รอได้เลย
นี่คืออะไรอยากใส่เสื้อน้อง
อ๋อไม่ครับอยากลองสีเฉย
อ่า
อันนั้นเดี๋ยวเราฝากแฟนนิยมยีนให้แฟนๆมาแบบว่าช็อปกันโดยเฉพาะเป็นแคมเปญพิเศษด้วยเนาะ
อ่าใช่ครับ
ๆครับก็ฝากเอ้ย โอเคถ้าเกิดว่าใครอยากได้ยีนสวยๆนะครับแล้วก็แบบใส่สบายแบบสไตล์คนไทยแล้วก็เป็นแบบเสื้อผ้าที่แบบ มาให้สำหรับเรานะครับก็สามารถมาที่นิยมยีนได้ครับแล้วก็จะมีแคมเปญที่ชื่อว่า Big Thanks Clearance Sales ครับก็สามารถมาดูได้นะครับแล้วก็สามารถมาซื้อกันได้เยอะนะครับเพราะว่ากางเกงเสื้อแล้วก็ apparel ทุกอย่างมันน่ารักมากๆเลยแล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะฝากด้วย
ครับก็แบบที่พี่ๆเขาบอกไปเลยนะครับว่ามันเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่มีแบรนด์มาครับก็คือ มันจะลดเยอะมากก็สำหรับใครที่อยากจะได้กางเกงยีนสวยๆหรือเสื้อยีนแบบเสื้อยืดอะไรใครแบบอยากมาช้อปปิ้งครับก็ ฝากนิยมยีนไว้ด้วยนะครับก็ สวยแน่นอนไม่ผิดหวังครับก็ฝากด้วยนะครับ
อัปเดตงานเราหน่อยค่ะเพิ่งปล่อย teaser ไปเลย
อ๋ออัปเดตงาน เพิ่งปล่อย pilot ออกมาครับก็ สำหรับเรื่องกี่หมื่นฟ้านะครับก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยนะครับที่ support พวกเราแบบขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยแล้วก็แบบติดเทรนด์ worldwide ด้วยครับ แล้วก็ตอนนี้ยอดวิวประมาณ 800,000 วิวแล้วสำหรับ Pilot กี่หมื่นฟ้าครับก็ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับพวกเราก็กำลัง อยู่ในขั้นตอนเวิร์กช็อปแล้วก็มีเรียน acting ด้วยครับตอนนี้ก็ เยอะนะก็เวิร์กช็อปอาทิตย์กับ
เยอะแบบ
acting ประมาณ3ครั้งต่ออาทิตย์ครับก็
เยอะมากครับใช่แบบหนักหนักหน่วงมากเลยรู้สึกว่าแบบเป็น
ใช่
challenge สำหรับพวกเรามากเพราะว่าพวกเราอยากให้ผลงานของเราอ่ะผลงานครั้งแรกของเราอ่ะ
ออกมาดี
ออกมาได้ดีที่สุดครับแล้วก็แบบให้พี่ๆแฟนๆได้ดูกันแล้วก็แบบมีอรรถรสในการชมครับว่าแบบเฮ้ยว่าแบบเฮ้ยโทมัสกับก้องอ่ะแบบแสดงเก่งมากๆเลย
ครับ ครับก็อยากจะแบบให้ทุกคนได้เห็นว่าแบบ ตอนที่ซีรีส์เต็มออกมาเนี่ยมันดีกว่า pilot ครับก็เลยตอนนี้พวกเราก็กำลังทุ่มเทในการ เวิร์กช็อปอยู่ครับ
เขาบอกว่า on air ปีนี้นี่คือทันใช่ไหมเราจะเปิดกล้องเมื่อไหร่พี่เขาบอกยัง
เว้ย
เร็วๆนี้ครับ
ครับผมเร็วๆนี้นะครับอาจจะเร็วมากๆเลยในการเปิดกล้องนี้ยังไม่
พร้อมแล้วใช่ไหมเราก็พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับอาจจะเร็วแบบเราไม่รู้ตัว
พร้อมแล้วครับ
อยากเปิดกล้องยัง
ก็ได้
จริง
เราอะอยากเปิดกล้องยัง
ยากแล้ว
อยากแล้วครับอยากที่แสดงแล้ว
ใช่ครับจะได้รีบ on ภายในปีนี้
แล้วช่วงนี้หัดทำอะไรกันอยู่คะ
ช่วงนี้หัดทำอะไร
หัดเรียกพี่ลุงที่รักอะไรกันหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อ
ก็ ยังไงครับ
ยังไงโอเค
อะไรเขินเหรอ
อ่า
เอ้าเป็นไร
ก็ ในเวิร์กช็อปก็ต้องมีบ้างนะครับก็
ชินหรือยังคะชินหรือยัง
ชินหรือยังคือวันที่ปล่อย pilot ออกมาเนี่ยตอนนั้นไปอยู่ทริปทำบุญครับก็พอแบบปล่อยปุ๊บพอลงมาเจอทุกคนไม่มีใครเรียกว่ากล้องเลยทุกคนเรียกที่รัก <laughs> ที่รักกันหมดเลย
พี่โทยอมเหรอ
ครับ
ยอมให้คนอื่นเรียกที่รักได้
อ๋อน้องอยู่ข้างผม
<laughs> อ่ะแล้วของพี่โทล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับของผมนะครับก็ อันนี้คำถามนะครับ
ตอนนี้เราต้องฝึกเรียกเขาที่รักหรือเปล่าหรือว่าสบายอยู่แล้วไม่ต้องฝึก
อ๋อสบายมากครับ
อืม
อ่ะดีกว่าคุณเห็นไหมว่าแบบมีหลายคนแบบ cover บางซีน
โอ้ย เห็นพี่ยิมไหม
เห็นยัง
เออ
ยิ้มตลกมาก
ของพี่ยิมคือที่รักเวอร์ชันดื้อมาก
อืม
แล้วเวอร์ชันจริงๆมันต้องเป็นยังไงคะน้องก้อง
ไหนเวอร์ชันนี้ต้องเป็นยังไง
เดี๋ยวผมทำให้ดูครับหอมหัวรักหน่อยหอมหัวรักหน่อย
<laughs> อันนี้คืออยากให้เขาหอมหัวหรือเปล่า
เออ แล้วแบบผมเป็นพี่ฟ้าต้องแบบเก๊กๆหน่อย พร้อมแล้วครับ
หอมหัวรักหน่อย
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับโอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
พี่ โทมัสเดี๋ยวซีนี้จะเป็น signature เราแทน ไอ้นี่หรือเปล่าพี่อะไรนะอิจฉายุงอะไรหรือเปล่า
โอ้ย
อ๋อครับ เออ
มันจะแบบมันจะกลบอิจฉายงได้ไหมอ่ะ
จะ มันจะกบไหม กบชนะ ได้แล้ว
<laughs> แต่ก้องรู้สึกว่าแบบพี่หมื่นฟ้ากับพี่โทมัสคือ skill เล่นมุกนี่คือพอๆกันเลย
อ้าว
จากที่ได้ดูใน เรียลิตี้กับใน pilot ที่ฉากเล่นมุกที่หมูกระทะครับทุกคนได้รู้ว่า
อ่า
เหมือนหนอ
เป็นพี่โทมัสแบบไม่ต้องฝึกอะไรเกี่ยวกับตัวละครนี้เลยก็คือแบบมาปุ๊บเล่นได้ character ตรงทุกอย่างคือแบบ
เอ
พร้อมเลย
อแต่เขาหล่ออันตรายนะ
เขาหล่ออันตราย
หรือเปล่า
อืม
ก็หล่อ
อ่ะโอเคงั้นฝากเลยค่ะฝากให้แฟนๆรอติดตามกี่หมื่นฟ้าเนี่ย
ครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ ทำให้ยอดวิวเราขึ้นไปถึง 800,000 ภายใน 4 วันครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากที่ติดตามแล้วก็ดูเรื่องกี่หมื่นฟ้านะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยครับที่ชอบแล้วก็เอ็นดูเรื่องกี่หมื่นฟ้าแล้วก็ฝากเอ็นดูพี่หมื่นฟ้าแล้วก็น้องที่รักด้วยครับ
ครับก็ น่าจะเปิดกล้องในปีนี้ครับแน่ๆ100%ก็ยังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับแล้วก็อาจจะได้ on ภายในปีนี้ด้วย ใช่แหละ on ภายในปีนี้ครับก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับ
รอติดตามด้วยครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ
ต้องแบบฝากแบบน้องรักหน่อยสิ
เฮ้ยผมกำลังเป็น
เฮ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอท่าหอมหัวได้ไหม ขอท่าหอมหัวได้ไหม
ต้องได้แล้วนะ